แบบนี้ครับเรียงซ้ายเรียงขวา ทำเหมือนเดิมครับชวน10คน ชวนมาวันละคน A มาก่อนเอาต่อฝั่งขวาเบอร์7คะแนนขึ้นฝั่งขวา4เด้ง เอา B มาต่อฝั่งซ้ายเบอร์6คะแนนขึ้นฝั่งซ้าย4เด้งพอร์ตที่1คะแนนซ้ายมีคะแนนมาซ้ายมาขวาพอร์ตที่1มีสิทธิ์รับ 5,000 จากนั้นครับท่านก็ทำเหมือนเดิมชวนคนที่3มาต่อฝั่งซ้ายเบอร์7เบอร์7ก็มีสิทธิ์รับ 5,000 ชวนคนที่4มาต่อฝั่งขวาเบอร์6เบอร์6มีสิทธิ์รับ 5,000 ชวนคนที่5มาต่อฝั่งซ้ายเบอร์5ชวนคนที่4คนที่7เอาคนที่6มาต่อฝั่งขวาเบอร์4คนที่7มาต่อฝั่งซ้ายเบอร์3แล้วคนที่8มาต่อฝั่งขวาเบอร์2 8คนละที่เหลือ9กับ10ก็ต่อลงมาข้างล่างฝั่งละคนเขียนว่าชวน10คนวางขวา5ซ้าย5แต่ไซส์ L มีทั้งหมด7พอร์ต พอร์ตละ 5,000 รับรายได้สูงสุดวันละ 35,000 เดือนละ 1,50,000 ครับ ถ้ามีรายได้เดือนละล้านบาทเป็นไงชีวิตดีขึ้นไหมครับ ดีขึ้นนะครับ ปลดหนี้ปลดสินได้นะครับและมีรายได้ที่มีเสถียรภาพ แต่ไซส์ที่ดีที่สุดเลย ก็คือไซส์นี้ครับคือ XL